สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มานำเสนอคูโบต้าขนาด 49 แรงม้านะครับผมท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คันนี้เป็น MU4902 นะครับ เก็บรายละเอียดเก็บสภาพให้สวยๆเลยครับ คันนี้ปี 63 นะครับจดทะเบียนปี 63 เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบครับผม เก็บสีให้นะครับผม กระทะล้อ บังโคลนฝากระโปรงเก็บสีให้สวยๆเลย เครื่องเกียร์ดีนะครับผม สภาพพร้อมใช้ สำหรับท่านที่หารถเก็บสภาพไว้ใช้งานสวยๆนะครับผม อุปกรณ์ก็มีด้านหน้าแล้วก็ผานหลัง ผานหลังเป็นผานใบ24ผาน6นะครับ โครงสวยใบเต็มนะครับผม ยางหน้าหลังใช้กันยาวๆนะครับ ยางหน้าก็เป็นยางเดิมพร้อมรถ ยางหลังเดิมพร้อมรถนะครับ ยางหน้าประมาณ 50%ยางหลังประมาณ 50%ครับผม เก็บสีเพื่อความสวยงาม สวยๆเลยคันนี้เลขไมล์900 ชั่วโมงนะครับ 900 ชั่วโมงครับผม แบตอ่อนหน่อยนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีเลยไฮดรอลิกเจ้า เครื่องเกียร์เจ้าเลยครับ ท่านใดสนใจก็ 0816004753 0816004753 นะครับ ราคา 455,000 บาทครับผม 455,000 บาทครับผม สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ หรือไม่ก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ ที่ร้านก็มี MU49 อยู่นะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีก 3 คันนะครับ เฉพาะรุ่น MU49 มีอยู่ 3 คันนะครับ คันนี้ 455,000 บาท คันนี้ 455,000 บาทเช่นกันนะครับ คันนี้ 485,000 บาทครับผม รุ่นอื่นก็พอมีนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม ขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปไม่เจ็บไม่จนจากใจ PC Tractor ครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ